สวัสดีครับพบกันอีกครั้งกับรายการ3นาทีกับไอาการแผ่นดินวันนี้จะมาพูดถึงเรื่องการคุ้มครองสัสธิภาพเด็กที่ถูกทารุณกรรมโดยบุคคลในครอบครัวตามพระราชบัญญัติคุ้มครองเด็กได้ให้คำนิยามของเด็กว่าเด็กหมายถึงบุคคลที่อายุต่ำกว่า18ปปีบริบูรณ์แต่ไม่รวมถึงบุคคลซึ่งบรรลุนิติภาวะด้วยการสมรสและได้ให้ความหมายของเด็กที่ถูกทารุณกรรมเอาไว้ว่า เด็กที่ถูกกระทำหรือละเว้นการกระทำให้ปราศจากซึ่งเสรีภาพหรือเกิดอันตรายต่อกายหรือจิตใจหรือเด็กที่ถูกล่วงละเมิดทางเพศหรือเด็กที่ถูกใช้ให้กระทำํำหรือประพฤติในลักษณะที่น่าจะก่อให้เกิดอันตรายแก่ร่างกายหรือจิตใจดังที่ท่านจะเห็นได้จากกรณีบุคคลในครอบครัวได้ใช้เด็กให้ไปทำงานซึ่งมีลักษณะสุ่มเสี่ยง ต่อสุขภาพหรือสวัสดิภาพของเด็กเช่นให้เด็กไปเป็นขอทานหรือให้เด็กไปทำงานในสถานบริการซึ่งต้องกระทำงานในเวลากลางคืนอันเป็นการน่าจะก่อให้เกิดอันตรายต่อร่างกายหรือจิตใจเด็กซึ่งการกระทำดังกล่าวนี้ก็เป็นการกระทำาทาณกรรมเด็กตามความหมายในพระราชบัญญัติคุ้มครองเด็กทั้งนี้ถ้าท่านพบเห็น เด็กซึ่งถูกทารุณกรรมท่านสามารถแจ้งเจ้าหน้าที่ตำรวจเจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองและพนักงานเจ้าหน้าที่คุ้มครองเด็กซึ่งก็คือบ้านพักเด็กและครอบครัวที่เบอร์โทรศัพท์1300โดยเจ้าหน้าที่ดังกล่าวนั้นมีอำนาจหน้าที่ในการให้ความคุ้มครองเด็กและสามารถแยกตัวเด็กออกจากครอบครัวซึ่งมีผู้กระทำทารุณกรรมเด็กได้โดยทันที และเด็กมีสิทธิที่จะได้รับการตรวจตร่างกายและรักษาพยาบาลรวมไปถึงได้รับการคุ้มครองและดูแลโดยบ้านพักเด็กและครอบครัวนอกจากนี้พนักงานเอการก็ยังสามารถที่จะดําเนินการยื่นคําร้องขอ,งของคุ้มครองสวัสดิภาพเพื่อให้คุ้มครองเด็กที่ถูกกระทําด้วยความรุนแรงในครอบครัวหรือถูกกระทําทารุณกรรมโดยบุคคลในครอบครัวได้เพื่อที่จะให้ศาลมีคําสั่ง ห้ามมิให้บุคคลผู้กระทำความผิดดังกล่าวกระทำทารุณกรรมเด็กอีกและให้เด็กได้อยู่ในความคุ้มครองดูแลของบ้านพักเด็กและครอบครัวทั้งนี้สำนักงานอายการคุ้มครองสิทธิและช่วยเหลือทางกฎหมายและการบังคับคดีสามารถช่วยเหลือเด็กซึ่งเป็นผู้เสียหายในคดีอาญาในการประสานงานเพื่อคุ้มครองสวัสดิภาพและสามารถช่วยเหลือในการเรียกร้อง ให้มีการชดใช้ค่าสินไหมทดแทนตามประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญามาตรา44่พับ 1. ในวันนี้นะครับท่านก็จะได้รับความรู้ในเรื่องของการคุ้มครองสัสดิภาพเด็กซึ่งถูกกระทําทารลุนกรรมโดยบุคคลในครอบครัวนะครับหากท่านได้พบเห็นเด็กซึ่งถูกทารุณกรรมไม่ว่าจะเป็นกรณีใดท่านสามารถมาแจ้งที่สํานักงานในการคุ้มครองสิทธิและช่วยเหลือทางกฎหมาย เพื่อที่จะมีการดําเนินการให้การช่วยเหลือเด็กดังกล่าวต่อไปสําหรับวันนี้นะครับก็หมดเวลาสําหรับรายการ3านาทีกับรายการเซนดินั้นแล้วครับผมก็อยจะขอขอบพระคุณทุกท่านที่ตั้งใจฟังเสมอมาครับผมครับ